โอ้ยแม่สินเหียนเอ้ยซอยลูกเด้อ แม่สินเหียน
เหลือหนึ่งจุดฐานนะครับทีมงานคำไผ่ทะลุฟ้าโดยถนนแปด
ลูกพี่เอามาไหมคือว่าบอกเนี่ย ไปเขาจะมามือนี้ละเขาจะเรียนมือเดียวนะผมจะกลับไปเห็นงานละ
โยกไปลูกโยกไป
จังหวะแรกดีนะครับ
จุดติด
เทส ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่
เห็นหัวตัวหางไว้
เทส
โดดน้ำหน้าเดียว
หนึ่งสองสาม
ไปอีแม่สินเหียนซอยลูกหลานเด้ออีแม่เอ้ย
ความเบาในนี้นะครับแต่ความสูงล่ะ อากาศดีบ่เห็น
ยินดีครับ